นะครับเกิดขึ้นที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในฝั่งของกรุงปอยเปตประเทศกัมพูชานะครับซึ่งที่นี่เนี่ยอยู่ห่างจากฝั่งประเทศไทยนะครับประมาณ สี่ กิโลเมตรครับ เมื่อช่วงเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบ นาทีครับก็เกิดเหตุไฟไหม้ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในฝั่งกรุงปอยเปตประเทศกัมพูชาซึ่งจุดนี้เนี่ยห่างจากประเทศไทยประมาณ สี่ กิโลเมตรคุณพีรพันธ์ศรีสาครครับเป็นอาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยอรัญญประเทศบอกว่าได้รับแจ้งเหตุประมาณ หกนาฬิกาสิบห้า นาทีก่อนจะประสานเข้าช่วยเหลือข้ามฝั่งจากประเทศไทยมายังปอยเปตเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะครับเป็นอาคารพาณิชย์สูงหนึ่งชั้นครึ่งเรียงติดกันครับต้นเพลิงเกิดที่บริเวณร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้ากล้องวงจรปิดก่อนจะลุกลามไปยังอาคารใกล้เคียงเสียหายทั้งหมดเจ็ดคูหาโดยเจ้าหน้าที่ครับระดมฉีดน้ำดับเพลิงเพื่อควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้เหลือเพียงกลุ่มควันสีขาวที่ยังลอยขึ้นมาซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยังคงฉีดน้ำเลี้ยงป้องกันการปะทุลุกไหม้มีการตรวจสอบเบื้องต้นครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเพลิงครั้งนี้ ส่วนที่จังหวัดชลบุรีครับเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตอะไหล่เครื่องบินภายในโรงงานอุตสาหกรรมภายในนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองหมู่หนึ่ง ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมีการประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์เทศบาลเมืองศรีราชาครับในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นโรงงานผลิตอะไหล่เครื่องบินนะครับชื่อบริษัทไลฟ์สตรีทไทยแลนด์จำกัดพบเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงครับภายในบริเวณโรงงานก็พบว่าพนักงานได้วิ่งออกมาอยู่ในจุดรวมพลกันหมดมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามรายนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว เพลิงที่ลุกไหม้อยู่อาคารสำนักงานรวมตัวกันนะครับทั้งโรงงานด้านหลังมีเสียงระเบิดอยู่ตลอดเวลาซึ่งภายในโรงงานมีถังแก๊สและถังเคมีอยู่เป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มกำลังครับเรียกรถดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียงร่วมสนับสนุนกว่าสิบคันรวมทั้งรถไฟส่องสว่างจากมูลนิธิกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาโดยพบว่าเพลิงเนี่ยลุกไหม้อย่างรวดเร็วครับทั้งอาคารโรงงานอาคารสำนักงานก็ถูกไฟไหม้จนหลังคาถล่มพังลงมา จากการสอบถามนายอภิวัฒน์นาคเตยครับเป็นพนักงานที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกอย่างนี้ขณะตนเองกำลังเข้ามาภายในอาคารได้เห็นแสงไฟลุกไหม้ก่อนไฟจะตกลงไปที่ผัง สารเคมีนะครับทำให้เกิดประกายไฟลุกพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ทำให้ตนเองเนี่ยก็ต้องวิ่งหนีตกใจวิ่งออกมาจากตัวโรงงานแล้วไปอยู่ที่จุดรวมพลก็พบว่ามีเพื่อนร่วมงานได้รับบาดเจ็บประมาณสามคนครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย
เหตุการณ์มันเป็นไงที่พี่เห็น
ระเบิดจากห้องเคมีครับระเบิดจากในห้องเคมี
ระเบิดจากตรงไหนฮะ
ข้างในห้องเห็นแต่ข้างข้างนอกผมเห็นข้างนอกกำลังสแกนนิ้วอะ
อ๋อเห็นจากข้างนอก
มันกำลังระเบิด
อืมระเบิดขึ้นมายังไงบ้างฮะ
ระเบิดปุ๊บลูกไฟมันก็พุ่งขึ้นมาเลยนั่นแหละ
เยอะไหมฮะตอนที่ระเบิด
ก็เร็วนะ
เร็วเลยฮะแล้วตอนนั้นคนกำลังเข้าเข้างาน
ใช่กำลังเข้างาน
อ่า ทำไงฮะวิ่งหนีกัน
ก็วิ่งออกมาแล้วเอารถออกมาข้างนอก
อ๋อ ตอนนั้นตกใจไหมเราตกใจไหม
ก็ตกใจ
แล้วเพื่อนฝูงที่ที่ไปตอกบัตรด้วยเยอะไหมตอนนั้น
อยู่ข้างนอกส่วนใหญ่อยู่ข้างนอกกันหมด